เขาอยู่นอกปานใดก็อยากเล่นให้เขาเดมือออกมาหาเขาเออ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 พี่นั่งอยู่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เขาอยู่นอกปานใดก็อยากเล่นให้เขาเดมือออกมาหาเขาเออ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 พี่นั่งอยู่นอกได้เนาะเมื่อกี้นะคะเอาขาออกมาเคลียร์เขาอืมอยากให้เขาเล่นน้ำตีตีอยากให้พี่เล่นน้ำตีตีโยโยโยเฮ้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 ยโยเอาเล่นน้ำพี่นั่นเล่นน้ำพี่นั่นเออเล่นน้ำพี่มาเล่นน้ำพี่เร็วมาเร็วเออเร็ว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 เฮ้ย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 แฟเล่นน้ำเน่แฟเล่นน้ำน้องเน่แฟเอ้ยเล่นน้ำน้องเน่ติชหวายตะเอ๋เอ้ยโจ้ยจะหลับแล้วกินนมเสร็จง่วงนอนวิ่งมานอนที่นี่เลยนะคะอืมพี่เพิ่นเฝ้ากันหนูง่วงค่ะหนูกินนมแล้วเออหนูก็เล่นมานอนที่นอนนี่ล่ะค่ะอืม <laughs> เห็นแต่น้อยตาตาเอ๋ตาเอ๋หืมหืมอิชไอ้ไอ้นอนกันเด้อหนูกินนมมาละแม่อย่าปลุกหนูเด้อวันนี้บรรยากาศดีด้วยนะคะแม่แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องปีใหม่ด้วยนะคะหลับอีหลีปีนไปปีนมาหลับเสยอืมอันนี้ก็เฝ้าน้องค่ะบ่กล้าเข้าข้างในเดี๋ยวเด็กน้อยจะนั่งแม่นบ่กาแฟเข้าข้างในบ่ได้เด็กน้อยสินั่งตักอุ๊ยสะดุ้งหลับจริงๆไหมหืมฉลาดแท้กินนมแล้วง่วงนอนเดินมาหาที่นอนเลยนะคะอืมเดี๋ยวหนูหิวเดี๋ยวหนูลุกไปกินเองนะแม่บอกแม่ไต่หนูหิวเดี๋ยวหนูไปกินเองตอนนี้หนูอ่ามางีบก่อนชาร์จแบตแป๊บนึง ฐานนอนนะคะ โอ้โห วันนี้บรรยากาศดีหนูก็เลยมานอนที่นอนนะคะ บรรยากาศแดดบ่ออกค่ะ มันเป็นสีหนาวหนาวเย็นเย็นเพิ่นก็เลยมาหาหม่องอุ่น มาหาที่นอนนอน ถ้าแดดมีแดดหรือว่าร้อนนะคะ ก็จะนอนกับพื้นดินนะคะ มันจะเย็น เขารู้นะคะ น้องช้างเขารู้ ฉลาดดูท่านอนสิ เฮ้ย นอนขาหนีบไว้พร้อมเด้ มือกะโคดง่วงไว อุ๊ย <laughs> อุ๊ย เสียงรถมา อุ๊ย นอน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 เออ อืม หลับสบายเลยค่ะ แม่ก็สบายเลยสิคะ กับกับพี่ปีนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาพี่ปีออกข้างนอก เพราะว่าบรรยากาศมันครึ้มๆนะคะ แล้วเมื่อคืนฝนก็ตกด้วย มันแฉะนะคะ ข้างนอก เอาออกไปแล้วพี่ปีเดินบ่อยแล้วมันก็จะแฉะ อืม แม่นี่ เป็นแม่นมอย่างเดียว เวลานมคัดก็จะปลุกลูกไปกิน ถ้าลูกนอนอยู่ไกลนะคะ วิธีปลุกของเขา ตีมือตับๆ อืม ถ้าบ่ลุกกระเป๋าน้ำพูดใส่เลย มาเอาไปกินน้ำแม่ซ้ำนอน ปล่อยขาแม่ไปกินน้ำซ้ำนอน เราจะเอาแม่ต่ายไปกินน้ำนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเล็กกำลังนอนอยู่นี่ บอกกวนแม่จะเอาแม่ไปกินน้ำก่อน ปล่อยออกไปกินข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างในมันจะแฉะ เราก็ปล่อยให้เดินนะคะ ปล่อยให้แม่ต่ายเดินนะคะ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ เราเอากินน้ำเสร็จเราก็ปล่อยให้เดินออกกำลังกายในคอกนะคะ แม่แม่เราไม่ได้ล่ามไว้ตลอดนะคะ <laughs> เสียงรถ <laughs> เสียงรถมา อีหลาก็มื่นตา แต่บ่ตื่นค่ะ ฟังเสียงซื่อๆฟังเสียงโฮแซว จากแถวกรุงบ้านของเจ้า อืม ท่านอนน่ารักมาก แม่แม่ท่านใดอยากมานอนกอด มาได้เด้อจ้าเด้อ กอดได้หอมได้จับได้จ้า พุดพุด เด็กน้อยหนึ่งเดือนกับอีกแปดวัน แม่นบอพ่อใหญ่เสม หนึ่งเดือนก็อีกแปดมื้อแม่นบอ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะ นี่ นอนหายใจเฮ้ย นี่ โอ้ยอากาศเย็นเนาะมีนาละเพิ่นมานอนน้ำที่นอน อุ่นสบายว่าซั่น มันอบอุ่นนะคะนอนในที่นอนเพราะว่าถ้านอนในพื้น ในดินมันจะเย็นนะคะช่วงอากาศแบบนี้นะคะ สัมพ่อตะเพิ่นว่าสอนลูกสอนเต้าให้หูคือช้างอืมรู้จริงๆ ช้างแสนรู้เหมือนเขาว่านะคะ อันนี้ทั้งแสนรู้แสนซน <laughs> อยู่ที่เดียวหมดจุดศูนย์จุดศูนย์รวม <laughs> อันนี้ก็เฝ้ากันบ่หนีไปไส <laughs> นอนด้วยกันนะคะ แต่ว่าเข้าข้างในไม่ได้ เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กาแฟจะโดน ใบข้าวนั่งตักนะคะเข้าไม่ได้ ถอยหลังมาใส่พี่อย่างเดียวสินั่งตักแต่พี่อย่างเดียวแต่พี่เข้าไปข้างในนะคะไม่เหมือนไม่เหมือนอ่าแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนนี่ พี่เข้าไปเล่นด้วยนี่ก็ ไม่เคยหันหลังจะมานั่งตักนะ แต่เดี๋ยวนี้ได้นั่งตักพ่อจนชินไง ก็จะหันหลังมานั่งตักพี่กาแฟ เฝ้าอยู่ข้างนอกนี่ละกาแฟว่า เป็นห่วงแบบห่างๆ <laughs> พี่กับน้องเนาะโตเนาะเบิ่งแหน่พี่ตัวน้อยกว่าน้องเนาะ น้องน่ะหนักซ้ำสร้างสิมานั่งพี่จั่งใด เอาเรามาลุ้นกันพ่อจะ พาแม่ต่ายออกไปกินน้ำ ตื่นไหม แม่ต่ายจะไปกินน้ำนะคะ จะปล่อยแม่ไปกินน้ำ แม่แม่สิไปหาน้ำหรือสิเดินมาหาลูก ไปแล้วไปกินน้ำไปกินน้ำก่อน อย่าห่องใส่กันนะนั่น ตีมือตับตับ กินบ่อากาศมันเย็น อืมกินอยู่ ให้แม่ต่ายกินเสร็จแล้วก็จะเอาพี่ปีนะคะออกไปกินข้างนอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันแฉะ นอนเซยล่ะค่ะ หนูบ่ได้งึดนี่ หนูง่วงเนาะไผสิไปไสกับไปโลด บ่งึดจักเม็ด ติล่ะ เวลาหนูหิวเดี๋ยวหนูก็ลุกขึ้นไปกินนมหนูเอง กินเสร็จหนูก็ไปตามประสาของหนู อิ่มแล้ว สิมาปลุกลูกเดี๋ยวนี้ เบรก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 อย่าปลุกลูกเด้อ แม่มาหา แม่มาหาแม่มาหา ลูกนอนก่อนลูกให้ลูกนอนก่อน ลูกบ่ได้ไปไสดอก ปุ่นเล่นดินเซยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผู้ใดมาเล่นดินอยู่นี่วะ โอ้ย เนาะ คนกำลังนอนนี่เนาะแม่นี่ โอ้ย กินน้ำเสร็จเดินมาหาลูกเลยนะคะ โอ้ย ดินตกใส่กับบ่งึด โอ้ยเนาะ นอนได้นอนดีคือเขาว่าตัวนี้ เออ เป็นห่วงลูกนะ ปุ่น ห่วงลูกห่วงลูก ไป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 ลูกไปไปให้ลูกนอนก่อน ใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอยไปเออใส่เกียร์ถอยไป เออ ไปใส่เกียร์ถอยไป <laughs> ตั้งอยากถอยตั้งอยากเล่นโอ้ย ตั้งห่วงลูกกับพองเอา ถอยไปถอยไป เราก็สลับ เปลี่ยนขาผูกด้วยนะคะแม่แม่ไม่ได้ว่าผูกข้างเดียวนะคะ โอ้ย อีหล่าเอ้ยเบิ่งเขาเล่นดินไตกับบ่ตื่นอุ้ยหลับลึกจริงๆงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่บายบายจ้า